คืออันนี้ผมยังไม่เข้าใจเรื่องการเรียงนิดนึง จะเรียงกลับเดี๋ยวจะตามไม่ทัน Preventive Maintenance เรามีคำว่า time base ใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องเปลี่ยนลูกปืนทุกกี่ทุกรถอ่ะผมผมยกตัวอย่างเป็นรถทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลทำไมเราต้องเปลี่ยนผ้าเบรกเราต้องเปลี่ยน หัวเทียน เอาตัวเลขนี้มาจากไหน
จากข้อมูล
ข้อมูลอะไรครับ การวิจัยใช่ไหม
การวิเคราะห์การวิจัย
พารามิเตอร์ตัวที่ได้จากการวิจัยตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า แอล สิบ แอล สิบ ที่ว่านี้หมายถึงว่าผมผู้ผลิตเนี่ยผลิตชิ้นส่วนอะไรออกมาสักร้อยชิ้น แล้วระยะเวลาที่ผ่านไปแล้วเนี่ยทำให้มันพังสักสิบชิ้น จะรอให้มันพังสักร้อยชิ้น แน่นอนรับไม่ได้แล้ว แล้วมันนานเกินไป รอให้มันพังร้อยชิ้นเราไปเปลี่ยนไม่ไหว ห้าสิบชิ้นก็นานไป นะครับเขาเอาตัวเลขที่เขายอมรับได้อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผลิตร้อยตัวมาพังสักสิบตัว ใช้เวลาเมื่อไหร่ แล้วเอาไอ้เอาระยะเวลาไอ้สิบตัวนี้ ไปเป็น baseline ให้กับอีกเก้าสิบตัวที่เหลือ ผมไม่ต้องรอให้เก้าทั้งสิบตัว ทั้งร้อยตัวพัง รอให้สิบตัวนี้พังปุ๊บ ผมเปลี่ยนไล่เปลี่ยนหกร้อย นะครับ ตัวนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดตัว แอล สิบ ตัวนี้มีอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ อาร์ พี เอ็ม จากสูตรตัวนี้จะให้เห็นว่าอะไรครับ ยิ่งไปใช้ความเร็วรอบสูง อายุการทำงานสั้นลง อาจจะเคยเห็นนะใครขับรถเร็ว แบริ่งอาจจะไปไว ถูกไหมครับ อันนี้อาจจะเป็นคำพูดหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดการบำรุงรักษาดีๆ ก็สามารถที่จะยืดตัวนี้ออกไปได้อีกเหมือนกัน ตัวต่อมาอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ นอกจากความเร็วรอบแล้ว ก็คืออัตราส่วนระหว่าง น้ำหนัก กับดีไซน์ พูดง่ายๆคือ load หารด้วย rate ยิ่งดีไซน์ให้ใช้งานพันกิโลไปทุกของหนักๆ อายุการทำงานลดลง สมมุติว่าดีไซน์ให้ใช้งานหนึ่งตันพันกิโล ผมไปทุกสักสองตัน สองพันโล อายุการทำงานมันหารสองไหมครับ ไม่ครับ มันหารแปด เพราะสองยกกำลังสามเห็นไหมครับ นะ ปัจจัยสองตัวนี้คือ อาร์ พี เอ็ม กับ rate กับ load อะ load หารด้วย rate ผมผมเรียก load หารด้วย rate แล้วกันนะ เพราะว่าเอาไปใช้งานเกินน้ำหนักที่เขาดีไซน์ขนาดไหน สองตัวนี้ถึงเอามาคำนวณออกมา ซึ่งถามว่าจริงๆเนี่ย แอล สิบ ตัวนี้ สูตรนี้ไม่ได้ตายตัวนะครับ สูตรนี้เกิดจากการประมาณการ นะครับ